สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะ ความรักรายวันนะคะ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ คุณรู้ไหมว่าคุณนะคะความรักดีมากนะคะ คุณและเขานะคะเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน แล้วเขาก็มีแค่คุณคนเดียวเท่านั้น เหมือนเจอจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปแล้วนะคะ คนโสดคุณมีเสน่ห์มาก มีโอกาสที่คุณจะเจอรักนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ เจอจากที่ไหน เจอจากการเดินทางสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ หรือมีคนแนะนำให้รู้จักนะคะคนที่เกิดวันอังคารนะคะกำลังมีคนแอบชอบคุณอยู่นะ แล้วคนคนนี้ค่ะ เขาเอ่อเห็นคุณค่าของคุณมากๆ พร้อม พร้อมเปย์ พร้อมดูแล พร้อมเทคแคร์นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่เขาจะมีของขวัญนะคะ มีเอ่อคำสารภาพรักนะคะ ให้คุณเร็วๆนี้ด้วย คนมีคู่นะคะ คุณอาจจะได้ของขวัญจากคนรักนะคะ หรืออะไรที่คุณแอบอยากได้นะคะ หรือเคยบอกเขาแล้วเขายังไม่ได้ให้นะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะซื้อให้นะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะเปย์คุณสูงมากเลยนะคะ สำหรับชาววันพุธนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เขาคนนั้นของคุณเนี่ย ก็รู้สึกว่าความจิตใจดีของคุณนะคะ มันทำให้มีคนเข้ามาหรือมีคนสนใจคุณ เขาไม่อยากให้คุณมองใครนะคะ เขาอยากให้คุณมองเขาแค่คนเดียวนะคะ คนโสดนะ คุณรู้ไหมว่าคนที่คุณแอบชอบอะค่ะ เขาเองก็ชอบคุณนะคะ แล้วเขาก็กลัวว่าคุณจะไปชอบคนอื่นด้วยนะคะ เขาไม่อยากให้คุณชอบใครเลยนะคะ ส่วนคนโสดที่ไม่มีใครเลยในใจอะนะคะ มีคนกำลังมอง มอง มองมาที่คุณ แล้วก็สนใจคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะ แล้วเขาก็อยากให้คุณเนี่ยรับรู้นะคะว่าเขากำลังมีใจให้คุณ แต่อาจจะยังไม่ได้แสดงอะไรออกมามากอะนะคะ เขากลัวว่าถ้าสมมติว่าแสดงอะไรออกมาแล้ว คุณจะอาจจะไม่ได้สนใจเขานะคะ วันพฤหัสค่ะ เอ่อ มีเกณฑ์ของการเลิกลา มีเกณฑ์ของการผิดหวังหรือทะเลาะกันนะคะ พยายามนะคะ อย่าให้ความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆมาบั่นทอนความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อะไรที่ให้อภัยกันได้ลองหันหน้าคุยกันดูนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณเองนะคะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะ คุณเองจะสามารถ move on ได้นะคะ คนโสดนะ เราว่าคุณก็ยังโสดอยู่ค่ะ แต่คุณจะ พร้อมที่จะมีรักใหม่แล้วล่ะ แต่ว่าก็หาคนที่ใช่อยู่นะคะ วันศุกร์นะคะ ความรักค่อนข้างที่จะเหนื่อย ระวังเรื่องของการหึงหวง ความหวาดระแวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากทางคุณหรือทางเขานะ เขามีคนอื่นหรือเปล่า คุณอาจจะสงสัย เขาเองก็อาจจะสงสัยคุณว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่านะคะ ลองนะคะ คุยกันดูนะคะ บางอย่างมันอาจจะปรับหรือหันหน้าคุยกันได้ คนโสดนะคะ ระวัง ไปรักคนมีเจ้าของ หรือคนที่คุณชอบคุณเล็งไว้ เขาอาจจะชอบคนอื่นนะคะ หรืออาจจะสนใจคนอื่นอยู่ วันศุกร์นะคะ คุณจะได้พบรักใหม่นะคะ ซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่จะเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณ ฟื้นฟูความรู้สึกของคุณ หรือเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนเข้ามาเยียวยาจิตใจของเขา แล้วมัน มันมีค่ามากๆอะค่ะ เขารู้สึกว่าการได้เจอคุณอะค่ะ มันสำคัญมากๆ ส่วนคนมีคู่นะ คนมีแฟนเราว่าเขาเองอะค่ะ รู้สึกโชคดีมากที่มีคุณอยู่ในชีวิต และคุณก็โชคดีที่มีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ มองเห็นความโชคดีของกันและกัน และความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ยังมีเกณฑ์ที่จะ มีการสร้างลงหลักปักฐานที่จะไปต่อด้วยกันในอนาคตนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ เอ่อ อาจจะเจอรักจากการทำงานนะคะ แต่ว่าเขาเองอาจจะไม่ได้แสดงออก มัน เขาเป็นพวกที่แบบ เป็นพวกที่แบบรักนะ แต่ไม่ค่อยแสดงออก หรือถ้าคุณแอบชอบใครอยู่นะคะ แสดงออกสักนิดนึงนะคะ เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณคิดยังไง ส่วนคนมีคู่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก เก็บอาการ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณนะ เขาก็ยังรักและใส่ใจคุณเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะยุ่งงานนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้เท่านั้นเอง